แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แล้วพวกเราจะเป็นใคร บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้สปอร์ตรับอรุณครับในช่วงของรับอรุณไทยลีกครับผมมานั่งอยู่ที่บุรีรัมย์ช็อปพหลโยธิน 43 ครับไม่ได้มาซื้อเสื้อไม่ได้มาหาของที่ระลึกใดๆครับแต่ว่า นัดสาวสวยซึ่งเป็นเจ้าของตำแหน่งมิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2013 คนแรกนะครับน้องใบเตยครับธาราทิพย์สุขดรุณพัฒนะน้องใบเตยครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่มันประกายความสวยนี่มันแผดมาตรงนี้เลยนะน้องใบเตยฮะตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นค่ะ
น้องใบเตยก็ตื่นเต้นอ๋อนั่งข้างพี่ตื่นเต้นด้วย
ใช่ เขินด้วยค่ะ
เขินด้วยฮะโอ้ไม่ต้องกันเอง
ค่ะ
นะฮะวันนี้จริงๆแล้วต้องบอกว่าน้องใบเตยมีคิวที่จะต้องไปโชว์ตัวที่สโมสรแต่ว่าเพื่อสปอร์ตรับอรุณไทยลีกครับน้องใบเตยเลยมานั่งอยู่ตรงนี้
ค่ะ
กับรายการสปอร์ตรับอรุณนะครับก่อนอื่นเลยนะครับถามก่อนเลยครับว่าหลังจาก ได้รับตำแหน่งมิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ดชีวิตของตัวเองที่หลังจากได้รับตำแหน่งเนี่ยตามข่าวบอกว่าได้เงินสด1 ล้านบาทรถยนต์ฟอร์ดโฟกัส1คัน ชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
การใช้ชีวิตก็เหมือนเดิมอะค่ะแต่ว่าด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบในการดำรงตำแหน่งก็มากขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าการใช้ชีวิตการไปไหนมาไหนการกินอยู่ก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ค่ะใช่
นะฮะก่อนอื่นเดี๋ยวย้อนกลับไปถึงประวัติน้องใบเตยนิดหนึ่งตอนนี้ จบการศึกษาที่ไหนอะไรยังไงครับ
ค่ะจบจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์สาขาภาษาอังกฤษค่ะ
ต้องจบหมาดๆเลยป่ะ
จบมาได้ปีกว่าแล้วค่ะ
นะฮะก่อนจะมาสมัครนะครับ อะไรเป็นแรง ดลใจหรือแรงบันดาลใจให้เข้ามาสมัครมิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปเห็นโฆษณาอะไรที่ไหนยังไงป่ะ
คืออันดับแรกเลยก็คือเห็นโฆษณาที่บิลบอร์ด
ครับ
ที่แยกอโศกค่ะแล้วก็คือเหมือนมันเหมือนอะไรที่โดนใจมากคือวันนั้นฝนตกปล่อยๆแล้วก็แบบรถติดสภาพรถติด
เหรอฮะ มาใครนั่งมาใคร
อันนั้นคนเดียวคือตอนนั้นกลับมาจากฟิตเนสคือเตยชอบเล่นฟิตเนสก็คือเล่นอยู่ที่เอสพลานาดรัชดาคือ
คนเดียวอ๋อ ครับ ครับ
กลับมาก็เห็นบิลบอร์ดก็แบบ อุ้ยแสงแบบ <laughs> แล้วก็มีแบบโลโก้เป็นผู้หญิงแบบ
อ่า
สปอร์ตสปอร์ตแล้วเราก็สนใจก็คือเข้าไปในอินเทอร์เน็ตไป search ดูว่า
ครับ
ข้อมูลเวทีนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยจุดประสงค์ก็คือ ที่เตยเลือกมาสมัครเวทีนี้ก็คือจุดประสงค์เราเหมือนกันนะคือ
ครับ คือ
หา brand ambassador ของกีฬาคือยังไม่มีคือเราสนใจว่าเฮ้ยเวทีนี้เป็นเวทีแรกเราน่าจะลองดู
อืม ครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเรื่องของฟุตบอลกับเรานี่
อืม
คลุกคลีกับฟุตบอลหรือว่าชอบฟุตบอลหรือเปล่าถามตรงเลย
ฟุตบอลก็ดูบ้างแต่ว่าชอบนักฟุตบอลมากกว่า
อ่า อ๋อฟุตบอลก็ดูผ่านๆแต่ว่า
ใช่
เจาะไปนักบอลที่
ใช่
หล่อ
ใช่แต่ว่าเราจะมีความรู้แบบนักบอลก็แบบถ้าเราไม่ได้แบบโฟกัสก็คือหน้าตาก็คล้ายๆกัน
อ่า ครับ
ใช่แต่ว่าเอ้ยถ้าคนหนึงสะดุดตาแล้วก็เอ้ยคนนี้อยู่ทีมอะไรอะไรเงี้ยทำให้เราอยากรู้มากขึ้น
อ่า ก่อนหน้านี้ชอบใครกับนักบอลที่ ในดวงใจเลย
ชอบ ชอบโทเรสกับเมสซี่
เฟร์นันโด ตอเรสกับเลโอเนลเมสซี่
<laughs> ใช่ค่ะ
ชอบสไตล์นี้
ชอบสไตล์
สไตล์การเล่น
ใช่
หรือหน้าตา
ทั้งคู่
โอ้ นะไปประทับใจอะไรตอนเลยกับเมสซี่คือเห็นการเล่นด้วยแล้วก็ประกอบกับ
เห็นการเล่นก็คือรูปร่างด้วยแล้วการเล่นคือเขามีผลงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นที่แบบมันโดดเด่นนะ
หน้าตา อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นโฆษณาถ่ายแบบอะไรเงี้ยเราก็แบบ
อืมอืมอืม
อุ้ยนักฟุตบอลเดี๋ยวนี้เขา ไปได้ไกลไปได้หลายทางมาก
ครับ อ่า
ใช่
นะฮะก็อาจจะดูนักฟุตบอลก่อน
ดูนักฟุตบอลก่อน
แล้วพอดูนักบอลปุ๊บก็เนี่ยอาจจะค่อยๆ
ใช่ใช่
ซึมซับเข้ามา
ใช่ค่ะ
นะฮะอ่ะทีนี้ก่อนประกวดถ้าพูดถึงคำว่าบุรีรัมย์ น้องใบเตยในหัวคิดถึงอะไรบุรีรัมย์
อืม พูดถึงบุรีรัมย์จะใบเตยจะคิดถึงปราสาทเขาพนมรุ้งแต่พอหลังประกวดแล้ว
อ๋อ อ่ะเป็นไง
มาบุรีรัมย์คิดถึงบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
แน่นอนที่สุดทีมฟุตบอลอันดับหนึ่ง
stadium สวยมาก
อ่า แล้วตอนนี้นะฮะหลังจากเข้ามาได้เป็นมิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2013 ได้ไปทำภารกิจอะไรมาบ้าง
มีโอกาสได้ร่วมทำกิจกรรมกับแฟนบอลทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะแล้วก็แฟนบอลกลุ่มต่างๆด้วยที่มาเชียร์บุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คือในการดำรงตำแหน่ง1ปีนะคะใบเตยจะร่วมไปร่วมเชียร์ไปร่วมให้กำลังใจแล้วก็ทำกิจกรรมกับแฟนบอลนะคะ
ครับ
ในทั้งในสนามที่ iMobile Stadium เองหรือว่านอกสนามเองก็จะมีโอกาสได้ร่วมกิจกรรมกันเรื่อยๆค่ะ
ครับ นะฮะทีนี้ พี่ปั๊มเองเข้าไป ดูภาพการประกวดนะครับประทับใจ
ใช่
ตอนจังหวะที่น้องใบเตยเนี่ยตอบคำถาม
อืม
นะฮะคำถามในช่วงรอบสุดท้ายที่มีการถามคำถามยังพอจำได้ไหม
จำได้จำได้พี่ม้าถาม
ใครถามว่าอะไร พี่มาอรนภา
ใช่ค่ะ
ถามว่า
พี่ม้าถามว่า ถ้าคุณมีแฟนเป็นนักฟุตบอลในทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วนักฟุตบอลเนี่ยต้องแข่งเก็บตัวต้องเป็นฤดูกาลคือยาวมากคือต้องห่างกันแล้วเราจะทำยังไงในฐานะแฟนเราจะรู้สึกยังไง
ครับ เออ เออทำไงอ่ะอยู่ไกลกันนะ
แต่เตยก็ตอบว่า เป็นปกติของแฟนกันที่จะรู้สึกคิดถึงเป็นห่วง
ครับ อืม
แล้วก็แบบ เอออยากรู้ว่า เขาทำอะไรบ้างในแต่ละวันแต่ว่าด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น แอปต่างๆ หรือว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆทำให้เราได้แบบ
อืม
ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
อื
เหมือนคุยแล้วใกล้ชิดกันมากขึ้น
ม ครับ
และที่สำคัญเด็กก็ตอบว่าก็ไม่ผิดอะไรที่มิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะเป็นแฟนกับนักบอลยูไนเต็ด
ครับ นั่นไงตรงนี้เลยเรียกเสียงฮือฮาเลย
เป็นแฟนกับนักบอลยูไนเต็ด
เออ
มีบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอะ
ครับนะฮะแล้วเห็นบอกว่า ตอนนี้ก็แอบปลื้มนักฟุตบอลบุรีรัมย์อยู่คนหนึ่ง ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
ผมทำไมต้องทำหน้าแบบ
ก
เขินอะไรกันด้วย
็เราก็ปลื้มในฐานะแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสได้ไปชมแมตช์บ้าง
ใคร
ก็คือชอบออสมา
ออสมาอิบาเยสกองหลังใส่เบอร์อะไร
ใช่ใช่ เบอร์ห้าคือเบอร์ห้าเหมือนกันเลยตอนประกวด
โอ้โห จำแม่นเลย อ๋อเหรอ
ใช่เหมือนแบบเป็น lucky number
เหมือนเป็นอะไรบุพเพสันนิวาส
ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่เราก็แบบเอ้ยเบอร์ห้าเหมือนกันเลย
เออ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปดูเขาเล่นอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ปลื้ม
ได้เห็นนักบอลหน้าตาดีๆตอนนี้ก็คืออยากจะมีแฟนเป็นนักบอลจริงๆหรือเปล่า
ก็ไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่าก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นคือเราปลื้มในฐานะแฟนคลับ
นะฮะ อื
เออใช่
มนะฮะแต่ว่าโอกาส
ใช่
อาชีพอื่นยังมีลุ้นอยู่ถ้าไปจีบน้องใบเตย
ก็มีลุ้นมีลุ้น
นักข่าวอะไรเงี้ย
อืม
ฮะ
นักข่าวแถวนี้หรือเปล่า
ไม่ถามดูถามดูว่าอาชีพอื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่ปิดกั้นนักฟุตบอล
อ่ะก็พร้อมไม่ได้ปิดกั้นค่ะไม่ได้ปิดกั้น้
โอ นะคุณผู้ชมนี่ครับไม่ปิดกั้นเปิดกว้างพี่ก็ไม่ปิดกั้นนะ
ใช่
นะฮะอ่ะครับนั่นเป็นเรื่องราวของตั้งแต่ก่อนเข้าประกวดแล้วก็มาจนได้รับตำแหน่งแต่ว่าจากนี้ไปนะครับแฟนๆฟุตบอลไม่ว่าจะเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเองหรือว่า แฟนทีมอื่นๆตอนนี้ดูรายการของเราถ้าอยากจะ ติดตามผลงานของน้องใบเตยตอนนี้ติดตามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ช่องทางแรกเลยก็คือ IPM 69ค่ะบุรีรัมย์
ครับ
Channel อย่างที่สอง
ไม่ทำหน้าที่อะไรบุรีรัมย์ Channel
อันนี้เป็นพิธีกรค่ะแนะนำสถานที่ต่างๆ แล้วก็กิจกรรมที่จะทำกับเพื่อนๆมิสบุรีรัมย์
อื ม
ในอะไร ในโครงการในกิจกรรมอะค่ะ
ครับ เขาเป็นในรายการบุรีรัมย์
แล้ว
Channel แล้วสนใจแบบสปอร์ตรับบอลลูนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ ถ้ามีโอกาสก็อยากจะร่วม <laughs>
สนใจไหม ก็มีโอกาสนะ อันนั้นช่องทางแรกครับ
ช่องทางที่สองคือ แมตช์แข่งขันค่ะใบเตยจะไปร่วมให้กำลังใจทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกับ
ครับ
แฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
อืม
ค่ะแล้วก็ทาง Facebook
ครับมี Facebook ด้วย
ค่ะ ค่ะมี Facebook ด้วยค่ะ
โอ้โห
ที่ใบเตยทาราเอส
เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้เดี๋ยวขึ้นข้างล่างให้มันจะไม่เต็มนะมันเป็นแฟนเพจหรือว่าเป็นต้อง add friend
เป็น add friend นะคะ
โอ้โหถ้าอย่างนี้เรียบร้อยเลยมีทะลักนะครับเอาไปตอนนี้มี friend กี่พันคนละ
ก็2,000 นิดๆค่ะ2,000 นิด
โอ้โห นี่เสียวเลยพี่ต้องรีบ add ก่อนนะเดี๋ยวเต็มคุณผู้ชมไม่ได้เลยนะถ้าเต็มปุ๊บเดี๋ยวต้องไปเปิดแฟนเพจ
ๆนั่นนะคะ
นะฮะ
น่าจะค่ะ
นะฮะก็เป็นช่องทางที่น้องใบเตยเนี่ยจะ มีผลงานให้กับแฟนๆส่วนเรื่องของวงการแสดงนะครับก่อนหน้านี้ก็เห็นว่ามีผลงานละครมาบ้างใช่ไหมมีเรื่องอะไรบ้างฮะ
ใช่ค่ะ คือเรื่องแรกเลยค่ะคือโกเจ็ดค่ะเรื่องที่สองก็คือที่จบไปเป็นเสือสมิงค่ะทางช่องเจ็ดสีค่ะ
ครับ นะฮะแล้วโอกาสถ้าเกิดมี ค่ายหนังค่ายละครต่างๆทาบทามมา แสดงว่าพร้อมไหมที่จะก้าวไปพร้อมที่จะก้าวไปไหม
ค่ะ ก็ยินดีค่ะที่จะได้ร่วมงานแต่ว่าต้องตามความเหมาะสมอะค่ะของทางสโมสร ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะ
ได้
ส่วนของรางวัลครับนอกจากจะมีเงินสด1 ล้านบาทแล้วเนี่ยแล้ว Ford Focus 1คันแต่ว่าที่วางอยู่ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในของรางวัลซึ่งเป็นสิ่งที่จะประจำตัว
ใช่
นางงามในปกติเขาจะมีมงกุฎสายสะพายแต่ว่ามิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครั้งแรกของเมืองไทยเนี่ยก็เกี่ยวกับกีฬาเกี่ยวกับฟุตบอล
ใช่ ใช่ค่ะ
ที่ใส่อยู่นี้คืออะไรครับ
เป็นเสื้อสามารถค่ะ
ตัวนี้เลย
ตัวนี้แหละค่ะ
โอ้โหที่ใส่ตอนรับตำแหน่งคุณเนวิน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างเห็นบอกว่าหนักมาก
คือมันแตกต่างแล้วก็จะเป็นตาของสโมสร จะมีดาว
นะมีดาวหนึ่งดวงแล้วเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวนะคุณผู้ชมน่าจะเห็นนะฮะมี ตาของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วย
ใช่ค่ะ
นะฮะ หนักเท่าไหร่ตัวนี้เห็นไหมบอกว่าเวลาใส่เนี่ย
เกือบเกือบ2 โล
2 กิโลกรัม
ใช่ค่ะ
โอ้โหนะฮะส่วนอีกหนึ่งของรางวัลนะครับปกติจะมีสายสะพายมีอะไรแต่ว่าเกี่ยวกับฟุตบอลต้อง
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดของเราต้องเป็นลูกฟุตบอลทอง
เป็นยังไงบ้างพอ
ใช
ได้รั่บลูกบอลตัวนี้เห็นในช่วงของเชิญรางวัลเนี่ยเห็นมีนักฟุตบอลบุรีรัมย์เข้ามา
ใช่ใช่มาเชิญลูกฟุตบอล
เชิญรางวัลด้วย
ใช่
นะครับก็ขอให้พี่บัมขออนุญาตหยิบขึ้นมานะฮะนี่ผมดูไกลๆว่ารางวัลฟีฟ่าบัลลงดอร์
ได้ได้ได้ อ่า
แต่ไม่ใช่นะฮะนี่คือลูกบอลทองคำ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะฮะก็จะประจำสำหรับมิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วที่2ที่3ก็จะมี
ใช่ค่ะเป็นสีเงินแล้วก็สีทองแดงค่ะ
ด้วยใช่ไหม นะฮะนี่คือของรางวัลแต่ว่า รางวัลชิ้นใหญ่ที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นรถยนต์ Ford Focus
ใช่ค่ะ
กลับมาหรือเปล่าวันนี้
ขับมาค่ะ
โอ้โหอย่างนี้ต้องขอไปเปิดกระโปรงรถดูหน่อย
ได้ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
นะฮะ ไปดูรถว่าหลังจากรับมอบมาเป็นอย่างไรซิ่งไหมปกติซิ่งไหม
ซิ่งมาก
โอ้โหนะฮะ
แต่ด้วย safety แล้วเรามั่นใจ
ขอนั่งด้วยได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะ
นะครับไปเลยฮะ
ด้วยความยินดีค่ะค่ะ
ไปดูรถยนต์ Ford Focus รางวัลของน้องใบเตยครับจอดอยู่ด้านหลัง
ได้ค่ะ
ไปเลยครับผู้ชมครับ
แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร
เอาละคุณผู้ชมครับนี่ครับมายืนอยู่กับน้องใบเตยแล้วก็ ของรางวัลจากการได้รับตำแหน่งมิสบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2013 Ford Focus
ใช่ค่ะ
มูลค่านี่กว่า1 ล้านบาทโอ้โห สวยมากสวยงามมากคุณผู้ชมครับขอจับได้ไหม
สวยมากได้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 ด้วยความยินดี
อันนี้แบบร้อนครับร้อน
ร้อนร้อนมาก
นะฮะเป็นไงคันนี้เห็นบอกว่ารับมาจากที่บุรีรัมย์เลยแล้วก็ขับ
ใช่ขับมาเอง
กลับมากรุงเทพมหานคร
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างวันไปรับ
วันเวลาก็คือ สวยเห็นครั้งแรกเลยอุ้ยรถเราแล้วเราก็ขับมาเองเลย
โอ้ขับมาใครนั่งมาด้วย
คุณแม
โอ่้คุณแม่
ค่ะใช่แล้วก็พี่ทีมงานใช่
นะฮะจากบุรีรัมย์มากรุงเทพนี่กี่กิโลเมตรใช้เวลาเท่าไหร่
ก็แบบ2-3 ชั่วโมง
โอ้โหแต่ว่าเหยียบมา มิดเลยนะคุณผู้ชมนะฮะ
น่าจะได้
ปกติขับรถเร็วหรือเปล่า
ก็ประมาณหนึ่ง
ประมาณหนึ่งนะ
ใช่ใช่
ฮะ พอจะบอกความเร็วได้ไหมว่าขึ้นไปถึง100เท่าไหร่
ร้อย120 130 100 ประมาณเนี้ย
อ๋อนี่เบาๆเบาๆฟอร์ดโฟกัสเป็นไงแล้ว ความรู้สึกในการได้ขับฟอร์ดโฟกัสคันนี้
ก็คือแบบ safety มากคือทุกอย่างจะ safe ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างคือตกหลุมเลี้ยวอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราปลอดภัย
ครับ
จากรถยี่ห้ออื่นนะคะเพราะว่าเตย อันนี้ครั้งแรกเลยที่ขับฟอร์ดแล้วเราก็มั่นใจที่กล้าจะเหยียบ
ครับ
เกาะถนนระบบต่างๆดีมากดีมากใช่ใช่คือเหมือนเราขับเป็นคนขับรถเร็วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยการเหยียบอย่างเงี้ยเวลาเราเหยียบเราเร่งเราแซงเราก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยอ่ะความรู้สึกมันรู้สึกได้ว่าเรามันปลอด
นะฮะ ดีมากไหม สุดยอดจริงป่ะ ครับ โอ้โห โอ้โหพูดมาถึงขนาดนี้ครับนะฮะวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เอารถมาด้วยครับน้องใบเตยฮะแต่ว่าต้องกลับไปที่สปอร์ตรับอรุณ
ค่ะ ค่ะ
พอจะรบกวนไปส่งที่
ได้ค่ะด้วยความยินดีค่ะได้
ได้ปะ
วันเดอร์คัสเตอร์
วันนี้เวลาของรับรุ่นไทยลีกนะครับในรายการสปอร์ตรับรุ่นหมดแล้วครับแต่เวลาของผมกับน้องใบเตยยังไม่หมดครับเดี๋ยวก่อนถึงตึกเนี่ยมีร้านเค้ก
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปแวะทานกัน
โอเควันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับลาน้องใบเตยขอบคุณน้องใบเตยด้วยครับแต่ว่าไปต่อครับไปต่อครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
Here we go, here we go, here we go now. แล้วพวกเราจะเชียร์ใคร แล้วพวกคุณจะเชียร์ใคร แล้วพวกเราจะเป็นใคร